โอเคครับ ขอบคุณนะครับ
เอาละและตอนนี้นะคะ คุณพิธาก็ได้ส่งกำลังใจให้กับคุณหมอจิรชาติ เอฟ ซี ด้อมส้มขอเสียงหน่อย
เลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนเลือกเบอร์ห้าหน่อยแล้ว โอ้สุดยอดมากครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันตรุษ อาทิตย์ที่แล้วว่าเป็นผู้สมัครที่ขยันขันแข็งมีความตั้งใจจริงทำงานเป็นทีมมีความคิดสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นวันนี้นอกจากจะมาเที่ยวแล้วก็อยากจะมาให้กำลังใจของพ่อแม่ให้กับเขาด้วยเพื่อที่จะได้ส่งเขาสู่ฝั่งฝันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับพี่น้องครับ ให้เขาเป็นนายกอบจคนต่อไปของชีเลือกเขาดีกว่าครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะพี่น้องหนึ่งกุมภาเข้าคูหากาหมายเลขห้าส่งพี่ชายของผมหมอมุดสังให้เป็นนายกอบจคนต่อไปของพี่น้องชาวสุราษฎร์ขอบคุณมากครับแล้วเราเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับ
หมออยู่ไหนหาไม่เจอเลย อ๋อ มาสายไหม อ๋อเหรอ อ๋อ ภูเก็ตภูเก็ต ฮัลโหล Is that for me? ขอบคุณมาก
ทีนะคะแล้วก็พื้นที่ที่พี่น้องประชาชนนั่งอยู่นะคะก็หลั่งไหลมามากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังใจนะคะที่กำลังค่อยๆนะคะเดินทางมานะคะเพราะว่ามี แฟนคลับมี ทีม เอฟ ซี ด้อมส้มนะคะส่งกำลังใจกันตลอดทั้งเส้นทางเลยนะคะมากเลยนะคะทั้งกล้องภาพนิ่งทั้งไลฟ์สดทั้งวิดีโอ TikTok นะคะโอ้โห อย่าลืมนะคะถ่ายไปแล้วก็เอาไปโพสต์บอกต่อให้กับคุณหมอจิรชาติกันด้วยนะคะ อ่าตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอทางให้คุณพิธานะคะได้เดินทางมานิดนึงแล้วก็ทุกคนคะระวังกล้องนะคะระวังกล้องถ่ายอ่า ค่ะนี่เป็น inter fan นะคะ inter fan ของคุณหมอนะคะมาจากเกาหลีนะคะท่านนี้ บินมาเพื่อที่จะมาใส่คะแนนนายกอบจโดยตรงเลยใช่ไหมคะนี่เรียกเนี่ยดิฉันก็ดูเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาถึงตรงนี้สักที นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะความหล่อทะลุมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ อ่ะพี่ๆที่ยืนบนเก้าอี้ระวังด้วยนะคะระวังเรื่องความปลอดภัยนะคะทุกคนค่ะ อ่ะมอบดอกไม้เสร็จแล้วนะคะปลดออกศพนี้ มาละ เนี่ย เอฟ ซี ด้อมส้มนะคะ อ่ะอ่ะ อ่าสาวๆค่ะส่งกำลังใจแล้วนั่งประจำที่
จนาดิตค่ะ สวัสดีซักอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สวัสดี ร้านส้มตำร้านเครปนะคะ นี่คือเสียงจากพรรคประชา
ปรากฏการณ์สุราษฎร์ธานีมาแล้ว มาร่วมกันสร้างปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์สุราษฎร์ธานีด้วยกันครับ ถ้าอยากจะเชียร์เชียร์ตอนนี้เลยครับ เชียร์ดัง ๆ ด้วยนะครับ เชียร์เอาให้เต็มถนนหนทาง เชียร์เต็มไลน์เชียร์เต็ม TikTok กันได้เลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่เกิดอะไรขึ้นของพิธาพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล ผู้ช่วยหาเสียงพรรคประชาชนครับ สวัสดีตรุษจีนพ่อแม่พี่น้องที่เฉลิมฉลองวันนี้นะครับ ขอให้ปีงูเป็นปีที่ลื่นไหลไหลลื่นนะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวสุขภาพ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะครับ ไหลมาเทมาเหมือนงูเลยครับพี่น้องครับ ในพื้นที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ว่าอยากจะขอความกรุณาให้คนงานให้ลูกจ้างได้มีโอกาสไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันเสาร์นี้ด้วยนะเข้าใจครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ mini heart นะครับ ว่าไว้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆในวันเสาร์ที่จะถึงนี้คูหาเปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น กาหมายเลข ห้า กาหมายเลข ห้า กาหมายเลข ห้า ส่งหมอมุดสัง ไปเป็นนายกอบจคนต่อไปของพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานี